สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaMa Channel กันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าเมื่อวานมีก็เป็นวันที่ใหญ่สำหรับลุงพลนะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เนาะก็มาเชิญตัวลุงพลไปให้ปากคำในกรณี บุกรุกป่าสงวนเนาะที่สภ.กกตูมที่ว่าเราก็ ตั้งตารอกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะจากเมื่อวานนี้ที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่บริเวณที่มีการก่อสร้างพญานาค บ้านลุงพลลุงพลก็ได้ประกันตัวกลับบ้านแล้วเมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยเนาะที่ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหาในกรณีลุกป่าสงวนเพื่อไปสอบปากคำที่สภ.กกตูมตั้งแต่เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง จนถึง สิ้นสุดการสอบสวนเนี่ยก็ประมาณ 6:30 นนะหลังจากนั้นลุงพลก็ได้พูดคุยกับทนายต่อเกี่ยวกับประเด็นต่างๆว่ามันจะอะไรยังไงต่อไปแต่ว่าบรรยากาศในการสอบปากคำเนี่ยก็เป็นไปอย่าง ราบรื่นด้วยดีเนาะก็มีการหัวเราะคิกคักกันบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เครียดอะไรอย่างที่เราได้เห็นตามข่าวต่างๆเนาะ ทีนี้ก็ที่ว่ายังรออยู่ระหว่าง 6:30 นถึงประมาณ 3 ทุ่มนะเมื่อคืนน่ะเพื่อรอประกันตัวมีการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้น3ข้อกล่าวหาก็คือแบ่งเป็นความผิด2พรบด้วยกันส่วนแรกก็เป็นพรบพระราชบัญญัติ ผิดป่าสงวนมีความผิดตามมาตรา14ห้ามไม่ให้ผู้ใดยึดถือครอบครองหรือว่าทำประโยชน์หรือมีการก่อสร้างใดๆนั่นก็คือเรื่องของการลุกป่านะ ส่วนอีก2ข้อกล่าวหาก็จะผิดพรบป่าไม้มาตรา54แล้วก็55คือห้ามไม่ให้มีการบุกรุกแผ้วถางป่าและห้ามครอบครองพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นเขตป่าสงวน3ข้อกล่าวหานี้มีบทลงโทษซึ่งกรณีของลุงพลเนี่ยโทษไม่หนักมากประมาณจำคุก5ปีปรับ 2-3 หมื่นบาทแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจึงอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน 100,000 บาทในเบื้องต้นที่เราได้รู้กันจากข่าวเมื่อคืนนะเนาะเบื้องต้นลุงก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาส่วนทนายที่มาเป็นทนายให้คำแนะนำในวันนี้ทราบมาจากป้าแตนว่าเป็นทนายที่ทนายรัชพลได้ติดต่อประสานงานให้เข้ามาช่วยลุงพลก่อนเพราะตนเองยังเดินทางมาไม่ทันจึงใช้ทีมทนายในพื้นที่มาดูแลให้ก่อนส่วนพญานาคนั้นน่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำแผ่นป้ายใบใหญ่ๆเลยมาวางไว้ในพื้นที่เพื่อระงับการก่อสร้างไว้ก่อนและแจ้งให้ประชาชนได้ทราบว่าขณะนี้กรมป่าไม้ได้ยึดวังพญานาคไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นไปตามประกาศมาตรา 25 ซึ่งมาตรา 25 เนี่ยเป็นการให้ทุบทิ้งหรือให้รื้อถอนออกเท่านั้นแต่ก็ต้องรอขั้นตอนของป่าไม้ต่อไปว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างไรแล้วก็เมื่อใด ผู้สื่อข่าวได้สอบถามผอ.ป่าไม้ว่าแล้วจะยังไงต่อคะ ทางด้านผอ.ป่าไม้ก็ได้กล่าวไว้ว่าไม่ต้องรอคำสั่งศาลเพราะเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมป่าไม้ที่สามารถดำเนินการได้อยู่แล้ว ก่อนที่ลุงพลจะถูกเชิญตัวไปที่สภ.กกตูม ลุงพลก็ได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ทราบว่าบริเวณที่สร้างพญานาคนั้นตนได้พื้นที่นี้มาตั้งแต่ปี 2557 เนื่องจากเจ้าของที่ดินเมตตาตน เพราะเมื่อกลับมาจากที่เคยทำงานแถวกรุงเทพเนาะทำงานโรงงาน ก็กลับมากรีดยาง ซึ่งเจ้าของที่ดินน่ะก็สงสารตนที่ไม่มีบ้านอยู่ ก็เลยยกที่ดินตรงนั้นให้ ตนจึงตอบแทนน้ำใจด้วยเงิน 150,000 บาท ซึ่งไม่ได้มีเอกสารหรือว่าใบเสร็จรับเงินอะไร ทั้งสิ้นเลยใช้ใจแลกใจล้วนๆ แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้า ช่วงที่จะสร้างพญานาคลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าซื้อที่ดินเป็นของตนแล้ว แล้วก็ปู่พองพ่อของลุงพลก็ยืนยันว่าให้ลุงพลเนี่ยยืมเงินไปซื้อที่ดินตรงนั้น จำกันได้ไหมที่ว่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านั้นก่อนที่ว่าจะมีการสร้างพญานาคอะเนาะจึงมั่นใจว่าการสร้างพญานาคตรงที่ดินของลุงเนี่ยสร้างได้ เพราะเป็นที่ดินของตนแล้วไง และส่วนเหตุผลที่สร้างเพราะมีพระอาจารย์แนะนำว่าตนมีสายยานพญานาค และที่ดินดังกล่าวเคยเป็นวังพญานาคมาก่อน จึงได้มีความคิดว่าต้องสร้างสรีระสังขารของปู่ปาริจิตพญานาค เพื่อช่วยประมาณว่าค้ำดวงของลุงพลน่ะ เพราะว่าตนซึ่งก็มีปู่ฤาษีหรือว่าพระอาจารย์ก็ทักว่า ชะตาขาดนะ จึงได้มีการ ระดมเงินช่วยเหลือจาก FC ก็คือ ทุกสารทิศนะไม่ว่าจะเมืองไทยหรือเมืองนอกอะเนาะความยาวของตัวพญานาคเนี่ยก็ยาวประมาณ 44 เมตร ความสูงก็ 7 เมตร ก็คือเป็นการระดมเงินของเหล่า FC แหละที่ว่ามาช่วยกัน เพราะว่าพระอาจารย์พลก็เคยบอกว่าถ้าลุงสร้างไม่เสร็จภายใน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยลุงอาจจะตายได้อะว่างั้นเถอะเนาะFC ก็เลยช่วยกันใหญ่เลยช่วยโอนเข้ามา FC จากที่ว่ามีความเชื่อในทิศทางเดียวกันนะเนอะว่าเป็นสายยานพญานาคเหมือนกันก็อยากจะร่วมบริจาคช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ช่วยกันบริจาคเข้ามาเพื่อช่วยลุงพลด้วยนั่นแหละ แต่มาวันนี้ลุงพลกลับบอกว่าที่สร้างพญานาคลุงทำเพื่อชาติ ไม่เคยคิดว่าจะทำเพื่อตัวเอง ส่วนรายได้ต่างๆก็ขอให้เป็นของส่วนรวมไปนะ หลังจากนี้ก็จะขอเข้าพบ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อแจ้งว่าตนเองอยากให้จุดตรงนี้ที่ว่าสร้างพญานาคเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดไป เพื่อชาวบ้านจะได้มีรายได้ด้วยนะ มันก็เนาะ ก็ฟังหูไว้หูนั่นแหละก็อย่างที่เราเห็นกันนะว่าตอนแรกลุงต้องรีบสร้างเพราะว่า พูดง่ายๆก็คือกลัวชะตาขาดแต่พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็บอกว่าสร้างเพื่อให้ชาติก็นะ ส่วนทางด้านหมอปลาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตนเองก็ไม่เคยเห็นด้วยกับการสร้างพญานาคตั้งแต่แรกอยู่แล้วรวมทั้งเงินบริจาคต่างๆเนี่ยตนเองก็เกลียดการเปิดรับบริจาคอยู่แล้วแต่ก็ไม่ก้าวล่วงความเชื่อของลุงพลเพราะว่าลุงพลก็เชื่อ เรื่องพวกนี้อยู่แล้วและอีกอย่างเขาก็ฟังพระอาจารย์ที่เขานับถือเนาะพระอาจารย์พลจากวัดดานพระอินทร์น่ะแหละผมก็เลยไม่อยากยุ่งไม่อยากมีปัญหาอะไรก็ปล่อยแกเพราะว่าแกเชื่อแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่า เชื่อไหมว่ามียานพญานาคอยู่ตรงนั้น หรือลุงพลมีสายยานพญานาคจริงๆหรือเปล่าตนก็มองว่าถ้าลุงเป็นสายยานพญานาคจริงเนี่ยทำไมช่วงที่กรีดยางช่วงที่ลำบากอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าลุงเป็นสายยานพญานาคแต่พอมาเป็น กระแสหรือว่าดังขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงได้บอกว่าลุงเป็นสายยานพญานาคซึ่งตรงนี้มันก็น่าคิดนะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตอนนี้ถ้าถามว่าตนเคย จากที่เคยรักกันมาก่อนเนี่ยตอนนี้ตนก็คิดเพียงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของลุงเองเขาไม่เคยโทษตัวเองเลยโทษแต่คนอื่น ว่าคนนู้นคนนี้กลั่นแกล้งอะไรเงี้ยเวลาเตือนก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยบอกอะไรก็ไม่เชื่อผู้สื่อข่าวก็เลยจึงถามว่าอยากให้กำลังใจลุงพลว่าอะไรไหมหมอปลาประมาณว่า เขาก็เจอมรสุมหนักนะในช่วงนี้อยากให้กำลังใจเขาไหมหมอปลาก็ตอบว่าตอนนี้กำลังใจจากผมอ่ะเขาคงไม่ต้องการแหละเพราะเขามีจากยูทูบเบอร์และก็ FC ของเขาแล้วก็พระอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำเขาอยู่แล้วเขาคงต้องการตรงนั้นมากกว่าที่จะอยากได้ความเป็นห่วงเป็นใยจากผมความรู้สึกตอนนี้ก็คือเขาก็คือคนไทยคนหนึ่ง หมอปลาก็ยังกล่าวอีกว่าในกรณีที่ลุงพลน่ะให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถ้าทุบแล้วอาจจะเกิดอาเพศนั่นนี่นี่นั่นมีอาถรรพ์นะเพราะว่ามาทุบพญานาคได้ยังไงประมาณเนี้ยก็คือไม่อยากให้ทุบเพราะว่ากลัวจะมีอาถรรพ์ หมอปลาก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ท่านใด หรือหน่วยงานใดไม่กล้าทุบเดี๋ยวหมอปลาจะไปทุบให้ เนาะก็แบบ นะก็ตามนั้นแหละ ส่วนทางด้านครูประดิษฐ์เชื้อคมตาเจ้าของที่ดินที่ว่าลุงพลได้บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาให้ลุงพลได้มาปลูกบ้านในสวนยางเนี่ยได้อยู่ก็เปิดใจกับนักข่าว ไทยรัฐขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยก่อนหน้านี้ในปี 2557 ลุงพลก็กลับมาจากที่ว่าไปทำงานที่โรงงานนะเนาะก็ได้ไป อาศัยอยู่ที่บ้านพ่อตาก่อนจากนั้นไม่นานก็เห็นว่ามีปัญหากันก็เลยต้องแยกบ้านออกมาก็เลยมาขออาศัยอยู่ที่ดินที่ว่าปลูกบ้านอยู่ตอนนี้ตนเองก็สงสารลุงพลเพราะว่าเห็นลุงพลน่ะเป็นคนขยันขันแข็ง และเขาก็มีลูกอีกตั้ง2คนก็เลยจึงอนุญาตให้มีการปลูกบ้านตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็มีหลังคาแล้วก็ผ้าใบอย่างที่เราเห็นกันในช่วงแรกนะว่ายังไม่มีฝ้าก็มีแค่แบบเป็นผ้าใบขึงไว้อะเพื่อกันลมกันฝนอะไรเงี้ย ซึ่งตนเองอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะขายที่ดินตรงนั้นไปเพราะว่าคิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกหลานแต่หลังจากนั้นน่ะลุงก็ เอาเงินมาให้อ่ะก้อนแรกก็ 100,000 บาทหลังจากนั้นก็เอามาให้อีก 50,000 ไม่ได้มีการทำสัญญาซื้อขายอะไรกันก็ให้อยู่กันไปส่วนจุดที่สร้างพญานาคอ่ะไม่ได้มาซื้อเพิ่มแต่เป็นที่ดินที่ว่าให้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่หลังจากนั้นลุงพลก็เอาดินมาถมเรื่อยๆจนมันถึงคอสะพานอ่ะเนาะเพื่อที่จะสร้างพญานาคตรงเนี้ย เราก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาสืบสวนว่ากรณีที่ดินตรงเนี้ยมันได้มายังไงแล้วไปยังไงแล้วมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าซื้อไม่ซื้อหรืออะไร เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของกฎหมายเนาะ ทีนี้เราก็ กลับมาที่การประกันตัวของลุงที่ว่าตอนแรกอ่ะต้องวางหลักทรัพย์ 100,000 บาทเพื่อประกันตัวลุงออกไปเนี่ยทำไมมันใช้เวลานานในการทำเอกสาร มากจังอะไรเงี้ยล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานมาว่าหลักทรัพย์ที่ต้องประกันตัวจริงๆก็คือ 300,000 นะไม่ใช่ 100,000 ก็เลยทำให้มันล่าช้ามากเพราะว่าเอกสารเยอะ จากที่หลายๆคนบอกมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีละ 20,000 ใช่ไหมก็ตอนแรกก็ว่า โทษจำคุกมันก็5ปีปีละ 20,000 ก็ 100,000 เนาะแต่จริงๆแล้วสรุปก็คือ ต้อง 300,000 ไม่ใช่แค่ 100,000 นะสรุปเมื่อคืนก็คือลุงพลโดนไป3ข้อกล่าวหา 1 ทำร้ายร่างกายนักข่าว ก็น้องฟ้าเนาะที่ว่าไปทุบหลังเขา 2 ครอบครองไม้มะค่าแต้นะอันนั้นก็อีก1กรณีส่วน3ก็คือบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนที่ว่ามาสร้างพญานาคก็ทั้ง3ข้อนี้มันก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนทางด้านFacebook สถาปนิกคิดอะไรก็ได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจว่าสถานที่บริเวณที่บ้านลุงพลและพญานาครวมถึงศาลตะเคียนร้านค้าต่างๆมันผิดแบบการสร้างทั้งหมดก็คือไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันเยอะไม่ว่าจะกี่เมตรนั่นนี่นี่นั่นต้องห่างจากคอสะพานต้องห่างจากแหล่งน้ำเพราะว่ามันอาจจะมีการเขาเรียกว่าซุดใช่ไหมของตัวพญานาคได้อะไรเงี้ยแอดก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะเพราะว่ามันเยอะก็สรุปเลยว่ามันผิดแบบทั้งหมดอะนะรวมทั้งการต่อเติมบ้านของลุงพลที่ว่ายื่นออกมาด้านหน้าด้วย ความที่บ้านลุงพลอ่ะมันก็เป็นเนื้อที่ที่ใหญ่อะเนอะแล้วก็ไอ้จุดที่สร้างยื่นออกมามันก็เหมือนกับเป็นบ้านเล็กๆย่อมๆได้เลยนะข้างหน้า เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามีทั้งกำแพงแล้วก็มีหลังคายื่นออกมานะซึ่งตรงเนี้ยการที่จะต่อเติมอ่ะคุณก็ต้องขออนุญาตจากหน่วยราชการก่อนและก็ต้องมีวิศวกรเซ็นกำกับว่าต่อเติมได้ซึ่งอันเนี้ยจะมีอีกคดีตามมาหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะผิดไหมถ้าเขาหรือใครมีการแจ้งว่าเอ้ยต่อเติมบ้านไม่ขออนุญาตอะไรเงี้ยมันก็จะโดนอีกข้อหานึงส่วนทางด้านลุงพลน่ะที่ว่ามีกรมป่าไม้ลงพื้นที่เมื่อวานน่ะก็กังวลว่าการสร้างพญานาคเนี่ยมันไม่มีการขออนุญาตจากสถาปนิกหรือหน่วยงานอะไรก่อนอยู่ดีๆลุงก็ไปจ้างช่างที่ว่าเป็นช่างของพระอาจารย์พลที่ว่าทำพญานาคที่วัด ดานพระอินทร์น่ะเนาะมาทำเลยอะไรเงี้ยทางด้านลุงพลก็มั่นใจว่าพญานาคที่สร้างมีความแข็งแรงและทนทานมากสามารถทนแรงกระแทกหรือสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวได้8 ลิตรบอส ขนาดนั้นเลย ก็คือทนได้สบายๆเลยแผ่นดินไหวมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลุงพลก็พูดนะว่า อิฐหรือเขาเรียกปูนใช่ไหมปูนที่เป็นเกล็ดนะมันอาจจะร่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยแน่นอนแข็งแรงทนทานไม่มีการตกหล่น อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ลุงได้พูดไว้เนาะ แล้วถ้ามีการต้องไปขออนุญาตสถาปนิกเนี่ยเพื่อให้เซ็นกำกับหรือว่ามีใบอนุญาตที่ถูกต้องเนี่ยลุงพลก็มั่นใจเลยว่าสถาปนิกเนี่ยอนุมัติให้แน่นอนนะ ซึ่งลุงพลได้บอกว่าก่อนสร้างก็ได้ไปขออนุญาตแล้วนะ ก็คือขออนุญาตกรมทางหลวงซึ่งกรมทางหลวงก็บอกว่าจะสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ห่างจากเส้นกลางถนน9 เมตร ซึ่งจริงๆแล้วการก่อสร้างแบบนี้ขอกรมทางหลวงเหรอจ้า เนาะก็น่าคิดกันอีกอะ เราก็ต้องรอดูอะว่ามันจะเป็นยังไงอีกเพราะว่าโหประดังประเดมาสารพัดสารเพเลยเนาะส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยแอดจะเอามารวมเล่าให้ฟังกันอีกเนาะเพราะว่าวันนี้ช่วง 11 โมงก็ใกล้เวลาที่ลุงพลจะแถลงข่าวกับนักข่าวเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่ว่าเมื่อวานเป็นยังไงบ้างไปให้ปากคำกับตำรวจบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ลุงพลไม่ขอตอบเมื่อคืนเพราะว่า ก็อยู่ในห้องสอบสวนต้อง6 ชั่วโมงก็เหนื่อยเนาะก็จะขอแถลงข่าวกับนักข่าววันนี้ก็เชิญสื่อมวลชนไป รับฟังด้วยนะ 11 โมงถ้าใครว่างก็อย่าลืมดูถ่ายทอดสดจากช่องต่างๆช่องหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐช่อง 8 หรือว่าอมรินทร์ทีวีก็เราก็รอดูกันนะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงก็จะกลับมา เล่าให้ฟังว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ